แนะนำตัว
สวัสดีครับผม จบ
ไม่ต้องเอ้ยเร็วดิ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเกียบฮะตอนนี้เราก็อยู่ในห้องน้ำโรงเรียนสุนทรวิทยา นี่กูเนี่ย มึงแนะนำตัวบ้าง
สวัสดีด้วยนะฮะ วันนี้เราอยู่กับโรงเรียนสนีเอ้ยห้องน้ำโรงเรียนสนีวิทยา วันนี้ก็จะ มาขี้นะไม่ใช่นะ อันนี้นะก็จะมา อะไรกันดีอะ มาอะไรกันดีอะเก๊กหล่อเก๊กหล่อ เก๊กหล่อบ้านพี่เหรอ เปิดน้ำอีกอู้ เปิดน้ำเพื่ออะไรอะมานี่ฮะ ดูมากฮะอู้น้ำแตกฮะโอ้โห นะเดี๋ยวเราจะออกไปถ่ายข้างนอกกันนะเพื่อความชมวิวเนี่ย เราไปดูกันนะเราไปดูห้องของเรากันนะฮะว่าเป็นยังไงกันบ้างนี่ก็คือ โอ้โห เฮ้อนะ นี่คือ เป็นวันนี้
อย่างกับบ้านผีสิงเลย
เราจะมา
อย่างกับบ้านผีสิง
วันนี้เรามาล่าท้าผีกันนะครับ
คนอวดฝี
โอ้ อะไรที่ได้บอกมาก โอเคนะ ทีนี้มันมืดมาก ทีนี้มันมืดมาก เราจะทำการ มืดไปวะ เราจะทำการเปิดไฟกันนะ เปิดไฟเปิดไฟ นี่ห้องของพวกผมนะ โต๊ะที่ผมนั่งนะก็คือไอ้ตัวนี้นะนี่นะนี่
แล้วโต๊ะผมล่ะ
โต๊ะผมนะเอ้ยโต๊ะคุณบีนะ นี่นะนี่นะที่เขานั่งอยู่นี่นะ
ส่วนนี้โต๊ะไข่แม่
นะ นี่โต๊ะรกมากนะ ดูข้างล่างฮะ โอ้โหนะ
ผมจะบอกเลยครับโต๊ะนี้คือโต๊ะผู้คุมโรงเรียนนะเอ้ยผู้คุมห้องนะ
นะฮะเป็นโต๊ะที่แบบว่านั่นมากนะ ถ้าอ่านแล้วคือลูกค้าจะว่าไหมวะ
แต่จริงๆเนี่ยปากกาผมนั่นเนี่ย
ปากกาที่หูเฮ้ย
ปากกาผมนั่นเนี่ยผมให้เขา
อ๋อ
สลักชื่อนะเขาสลักชื่อ บอสนะ
เขาชื่อบอสนะ
แต่เขาไปเขียนช็อต
ช็อตกันนะ
ไม้ปิงปองยังอยู่เลย
เนี่ย คุณมาดูหนังสือของเขาเป็นอะไรที่
โคตรเท่ครับ
เท่มาก
อันนี้โต๊ะเด็กใหม่นะ
โต๊ะเด็กใหม่เนี่ย
นี่ใครเขามาคิดเลขอะไร
คิดเรื่องอะไร
นี่กองหนังสือคุณครูนะ นี่ก็ลิ้นชักใครเปิดค้างไว้นะโอ้
ไม่รู้นะ
กะโหลกกะลาขี้หมาเป็ด
เดี๋ยวเอาไปนะ
ไปกลับห้อง
โอเค ไป ตกใจหมด มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นะตอนนี้เขากำลังวิ่งวิ่งวิ่ง
ผีผีผี
พี่พ่อไม่ใช่พี่พ่อไม่ใช่
น้องเดินมาแล้ว ดูทีวีคสชคู่สามชั้น
มานะโอเคขอจบรายการเพียงเท่านี้ด้วยนะสวัสดีเฮ้ยสวัสดีก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอจบ